พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในปัญหาเรื่องน้ำถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำที่สร้างความมั่นคงให้กับประสบกนิกรชาวไทยและประเทศไทย ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดนำมาซึ่งแนวทางอันเป็นหัวใจสำคัญให้กับกรมชลประทานได้น้อมนำแนวพระราชดำรินำไปบริหารจัดการในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อสร้าง
ยายประชาชน ที่ ลำบาก เราเป็นคนไทยเราก็ต้องรักพระเจ้าอยู่หัว และเราก็เคารพนับถือพระเจ้าอยู่หัว มาทุกรุ่นทุกสมัย ถ้าประเทศเราไม่มีพระเจ้าอยู่หัว คนไทยแย่เลยค่ะ ขอให้พระองค์แล้วก็พระราชินี แล้วก็ ราชวงศ์ทุกๆพระองค์ จงมีความสุขแล้วก็พลานามัยแข็งแรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงห่วงใยราษฎร ทรงบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ด้วยสิ่งของพระราชทานซึ่งประกอบไปด้วยเต็นท์นอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวสิ่งของจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในทุกภูมิภาค ที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราโชบายและแนวทางพระราชทานถึงการวางแผนการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพื่อรับมือกับสถานการณ์เรื่องน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งกรมชลประทานมีความพร้อมรับมือด้วยกลไกการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ ทรงวางแนวทางแก้ไขปัญหาไว้อย่างเป็นระบบช่วยบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝนและเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของราษฎรจากวิกฤตน้ำในครั้งนี้ ได้นำไปสู่มิติใหม่การมีส่วนร่วมในการบริหารทรัพยากรน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น น้ำทุกหยดมีคุณค่าเพราะน้ำคือชีวิต แนวทางแห่งพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 สืบสานรักษาต่อยอดมาจนถึงในหลวงรัชกาลปัจจุบัน คือศาสตร์แห่งการบริหารจัดการน้ำที่สร้างความมั่นคงให้กับคนไทยและประเทศไทยที่กรมชลประทานได้น้อมนำแนวทางแห่งพระราชดำริมาเอื้อประโยชน์สุขให้กับแหล่งน้ำน้อยใหญ่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ